สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาปั้นนูนนะคะ เป็นรูปดอกไม้นะคะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ วันนี้เราจะใช้แค่สีขาวนะคะ เจลปั้นนูนมีหลายสีนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็สั่งซื้อได้นะคะ แต่ตอนนี้เหลือแค่ สีชมพูกับขาวนะคะ ถ้าต้องการสีอื่นก็สอบถามเข้ามาได้ค่ะ ไป pre-order ได้นะคะ โอเค อุปกรณ์นะคะ วันนี้จะมีเป็นเนี่ยค่ะซิลิโคนนะคะ แท่งซิลิโคน แล้วก็มีพู่กัน วันนี้เราจะใช้เป็นพู่กันแบบนี้ด้วยนะคะ ก็วันนี้มี แอลกอฮอล์นะคะ เพื่อนๆบางคนถามว่าเราใช้อะไรเป็น พวกปั้นนูนนะคะ เราสามารถใช้แอลกอฮอล์ได้นะคะ เวลาที่เราปั้นกับ ซิลิโคนเนี่ย แล้วเขาเริ่มติดนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเรา กดไปแล้วเขาจะแห้งๆติดที่ซิลิโคนเนี่ยเราสามารถใช้แอลกอฮอล์ได้นะคะ แอลกอฮอล์นี่ใช้ได้นะคะ เพราะเราลองแล้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันนี้เป็นเล็บ PVC นะคะ ที่เราได้ทำการ ตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาปั้นกันเลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ วันนี้ใช้เจลปั้นยี่ห้อ นี้นะคะ จริงๆใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ แล้วแต่ถนัด เตรียม แอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็สำลีแข็งนะคะ โอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ใช้เป็นเนี่ยค่ะ ตัวขูดนี่ก็ได้นะคะ ตัวขูดสีเจลเวลาล้างนะคะ ทำความสะอาด ตรงปลายแหลมนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไว้ตัก เจลปั้น โอเค ก็มาเริ่มกันเลยนะคะ เตรียมพู่กันนี้ด้วยนะคะ เล็บนะคะ เขาจะมีความ มีเนื้อที่น้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องไป ใช้เจลเยอะ เพราะเราไม่ได้ต้องการให้ดอก กีบเขาใหญ่มาก ตักมาเนี่ยค่ะ นิดเดียวก็พอนะคะ ใช้มือนี่ก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ปั้น เสร็จแล้ว เอามาแปะไว้ตำแหน่งที่เราต้องการปั้นนะคะ นะคะ ใช้ซิลิโคนนะคะ เบนเขาเลยค่ะ เราจะใช้ซิลิโคน ทำเป็นกลีบดอกไม้ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะใช้ตัวพู่กัน ทำตรงกลางเขาให้เรียบอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้เราก็ทำแต่งรูปร่างด้วยซิลิโคน บางคนก็ถนัด ตัวพู่กันเลยก็มีนะคะ อันนี้แล้วแต่ แบบนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าช่วงตรงกลางเนี่ย เวลาเราใช้ซิลิโคนเนี่ย เขาจะไม่เรียบนะคะ เราก็ใช้ พู่กันอันนี้นะคะ จุ่มกับแอลกอฮอล์ปาด แล้วก็ เนี่ยค่ะ กดไปยาวๆตามที่เราต้องการให้เขาเป็น กลีบดอกไม้ เห็นไหมคะ นะคะ คือว่า ตัวเนี้ยเราไม่ต้องไปใส่เยอะเลยนะคะ เพราะว่าเล็บเขามีอยู่นิดเดียว เนี่ยค่ะ ได้แล้วดอกหนึ่งนะคะ ดอกหนึ่งถ้าใครถนัด ก็สามารถทำต่อได้เลยนะคะ แต่ใครคิดว่ากลัวทำต่อไปแล้ว เดี๋ยว พวกซิลิโคนพวกนี้เขาจะไปโดนดอกที่เราทำไว้แล้วอย่างเงี้ย ก็สามารถอบได้เลยนะคะ โอเค ตอนนี้เราได้เข้าตู้อบแล้วนะคะ อบก็แค่ประมาณ 10 วิก็พอนะคะ เพราะว่า 10 วิเนี่ยเขาก็แข็งๆแล้วนะคะ เราก็มาทำ อันใหม่ได้เลยค่ะ เอานิดเดียวพอค่ะ ไม่ต้องเยอะ นิดเดียว ไม่ใช่ เพราะถ้าเยอะเนี่ยเขาจะเยอะเกินไป แต่ก็กะอย่าให้น้อยเกินไปนะคะ อันนี้นะคะเราก็เอาให้เขาให้มาชิดๆกัน แต่ถ้าจะให้สวยก็ อย่าไปติดกันมากนะคะ บางทีเราอาจจะใช้ตัวเหล็กเนี่ย ถ้าเหล็กเนี่ยเวลาเรากรีดลงไปเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เขาจะมีความ คมนะคะ คมชัดที่ ข้างๆกลีบดอกไม้ แล้วเราก็ใช้ตัวนี้ค่ะ ทำเหมือนเดิม อยากให้เขา ยาวกว่านี้ก็ เบนลงมา แล้วก็ใช้ซิลิโคนนะคะ แต่งข้างๆเอา อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะอบเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่ชอบให้เขาเวลาทำอีกใบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเขา โดนกันนะคะ อันนี้เราก็สามารถทำ แบนๆได้เลย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะติดเพชรตรงกลาง โอเค อบนะคะ 10 วิก็พอค่ะ ทำต่อเลยนะคะ เราจะทำให้เขาทับกันก็ได้นะคะ อาจจะมีสัก กีบหนึ่งที่ทับกัน แต่ถ้าทำให้ทับกันเนี่ยเราต้องอบ ตัวที่ทำไปแล้วก่อนนะคะ นะคะ เขาจะดู ทับๆกัน ตรงนี้เราอยากให้เขาแบนหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ คือกระปุกหนึ่งเนี่ย ก็ 70 บาท แต่ทำได้นานนะคะ เพราะเราใช้ทีละนิดเดียว อย่างเงี้ย ถ้าเราใช้กลีบเล็กนี่ก็เยอะไป เอาออกได้ เราชอบตรงที่เขาไม่เหม็นดีอะค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบเนาะ เพราะว่าที่ร้านไม่มีอะคริลิกอะค่ะ เราไม่ชอบอะคริลิก ก็ต้องหาอย่างอื่นที่เขาพอทดแทนกันได้ ถ้าใช้พู่กันเนี่ยเขาจะดู ตรงกลางของกลีบไม้เนี่ยเขาจะดู smooth กว่านะคะ กว่าตัวซิลิโคน เพราะเขาจะไม่ติด ก็ประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราอบ ตอนนี้เราก็ ทำดอกไม้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะติดตัวเพชรนะคะ ก็ใช้ กาวเจลเนี่ยค่ะ ติดได้ เดี๋ยวเราจะติดโซ่นี้ด้วยนะคะ เป็นโซ่ไข่ปลา ให้เขาดูมีอะไร เรียบร้อยแล้วค่ะ เล็บลายดอกไม้นะคะ ที่ปั้นด้วยเนี่ยค่ะ เจลปั้นนูนนะคะ ก็ อันนี้ก็เพื่อนๆก็ต้องลองทำกันดูนะคะ เพราะว่า บางคนก็ถนัดแต่แท่ง ซิลิโคนนะคะ แต่ทีนี้ว่าเราว่าซิลิโคนเนี่ยเวลาเขาทำตัวกลีบตรงนี้บางทีเขาจะไม่ค่อย smooth นะคะ เราก็สามารถใช้ตัวพู่กันที่เราทำให้ดูได้นะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆนะคะชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube นะคะ Nano Nail DIY นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆของทางร้านนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ